ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการใช้ Fibonacci Retracement ว่าเราเนี่ยจะเอาด่านไหนดีที่จะเป็นแนวในการกลับตัวที่มีนัยสำคัญ แล้วก็เป็นการกลับตัวที่เกิดขึ้นได้จริงอยู่บ่อยครั้งนะครับ เคยเป็นไหมครับ หลายๆคนเนี่ยมีความสงสัยในใจใช่ไหมเวลาเรากาง Fibonacci ขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะมันกางจากไหนไปไหนมันกางยังไง แล้วก็ไอ้ตำแหน่งเลเวล 38.2 50%เนี่ยมันใช้งานอย่างไร แล้วเราควรจะเลือกเลเวลไหนมันมีเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเดี๋ยววันเนี้ยผมจะมาสอนวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆให้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูก่อนว่า Fibonacci ด่านไหนที่ มันเกิดการกลับตัวบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ trick นะครับอ่ะ Fibonacci ด่านไหนบ้างที่เกิดการกลับตัวบ่อยๆนะ ก็จะมีด่านแรกนะครับก็คือ 38.2% นะครับแล้วก็ 50% นะครับ แล้วก็ 61.8% นะ โดยที่เจ้าด่านเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นด่าน golden ratio ของการปรับตัว แล้วก็ด่านนึงผมให้นะครับ ก็คือเป็น 78.6% ก็คือเป็นด่านที่จะลงมาค่อนข้างลึกแล้วให้เราจำตัวเลขนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ก็คืออะไรบ้าง 38.2 50% แล้วก็ 61 แล้วก็ 78.6 นะครับ ก็คือ ขอแค่ให้จำตัวเลขนี้ให้ได้ก่อนก็แล้วกันนะครับเราจำตัวเลข 4 ชุดนี้ไว้ในใจ โดยที่ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็น 61.8% นะทีนี้ก็ไปดูต่อ ทีนี้ใช้งานอย่างไรนะครับ ตัว Fibonacci Retracement น่ะต้องบอกก่อนว่าตัว Retracement เนี่ยจะใช้งานได้ กับ ประเภทของราคาหรือว่าสภาวะของราคาที่เฉพาะเจาะจงด้วยนะครับ ซึ่งสภาวะราคาที่เฉพาะเจาะจงนั้นเนี่ยก็คือการเจอ up trend หรือ down trend ที่มีความชัดเจนอ่ะแต่ถ้าเราไปเจอในช่วงที่ sideway เนี่ยเราจะกาง retracement ไม่ได้ เพราะงั้นเนี่ย Fibonacci เนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ มีทั้ง Fibonacci retracement extension นะครับอ่ะแล้วก็มี Fibonacci time ด้วยอ่ะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการใช้งานที่แตกต่างกันนะ แต่เนี่ยเราจะใช้ retracement ในการหาจุดพักตัวของ trend หา discount ของราคาหา fair value หาส่วนลดอะไรก็ตามนะครับ มันจะกางยังไง โดยที่เริ่มต้นเราอาจจะเห็นเป็น up trend ในลักษณะนี้ ถ้าเกิดว่าเห็นเป็น up trend ลักษณะนี้นะครับ เราจะกดจุด Fibonacci เวลากดจุดเนี่ยเราต้องกดจากไหนไปไหน กดจากล่างไปหาข้างบนนะครับซึ่งการกดจุดครั้งแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าจุด A กดจุดครั้งที่2เนี่ยแล้วจุด B นะครับ Fibonacci เนี่ยจะมี 2 จุดจุด A กับจุด B เท่านั้นแหละ เพราะงั้นขาขึ้นนะครับ เราจะกดจุด A นะครับ จุด A เนี่ยเราจะเรียกว่าจุด 100%ทุกครั้งเลยนะครับ จุด A เนี่ยจะเรียกว่า 100%แล้วก็จุด B ไปหาจุดข้างบนสุดนะครับ ที่0นะ0%กับ 100%ในลักษณะนี้ก่อนนะคือถ้าเจอเป็น up trend ในลักษณะนี้นะครับ การที่เราจะกาง Fibonacci up trend ได้เนี่ยราคาปัจจุบันจะต้องไม่อยู่แถวๆบริเวณนี้นะ จะไม่ควรจะต้องอยู่แถวๆบริเวณนี้ ราคาปัจจุบันเราควรจะต้องเห็นเขามีการกลับตัวลงมาบ้างแล้วนิดๆเพื่อให้เห็นว่าเออตรงเนี้ยมันคือจุดที่เรียกว่าสิ้นสุดแล้วจริงๆ นี่คือเทคนิคนิดนึงนะครับนะแต่ถ้าเรารีบไปกางเลยตอนที่ราคาเนี่ยเขายังไม่กลับตัวนะครับเขาอาจจะขึ้นบีก็ได้เราก็ต้องมากดศูนย์ใหม่อีกทีนึงแบบนี้ต้องขยับตามไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือรอให้ราคาเนี่ยเขามีการพักตัวลงมา สักเล็กน้อยก่อนแล้วเราค่อยทำไมครับ เราค่อยจัดการที่จัดการนะครับเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบนี้ตรงมาสักนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยจับศูนย์นะทีนี้เนี่ยยังไงต่อ เวลาเรากางแบบนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออะไรเขาจะเกิดไอตัวนี้ขึ้นมานะครับก็คือ 38.2 จะอยู่นี่นะ 50% ก็คือกึ่งกลางนะครับประมาณกลางๆก็คือประมาณนี้นะอันนี้ผมกะด้วยตาเอานะครับนะแล้วก็ตรงไหนครับ 61.8 นะก็จะประมาณนี้นะครับนะก็จะเกือบๆจะเข้า2ใน3นะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือตัว 78.6 นะครับนะอันนี้คือเข้าแบบเข้า2ใน3เต็มๆเลยนะครับ 78.6% ทีนี้หลักในการดูว่าเราจะดูอย่างไรที่เราจะใช้เลเวลไหนนะครับ ว่าตรงจุดไหนเนี่ยเป็นจุดที่กลับตัวจริงๆให้เราสังเกตจากตัว price นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัว price ชัดๆนะตัว price นะเดี๋ยวดูนะผมวาดให้ดูแบบนี้ ตัว price เนี่ยเขาเป็นแบบนี้นะครับเราจะต้องดูตัว price ตรงนี้ตัวราคาแหละนะว่ามีสวิงตรงไหนบ้างถ้าเรามันก็เป็นเรื่องของการจับสวิงอีกถ้าเราดูสวิงนะสวิงไหนที่ซ้อนทับกันกับเลเวลของ Fibo swing นั้นแหละ ตัวเลเวล Fibo นั่นแหละถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้อ่ะทีนี้เรามาดูจากที่ว่าตัวเลเวล Fibo ไหนที่ซ้อนทับกันกับตัว swing price บ้างครับก็คือตัวจุดหมุนของราคาจุดกลับตัวของราคานะครับก็คือสิ่งที่เราเจอนะครับที่ชัดเจนที่สุดเลยเนี่ยก็คือจะเป็นเลเวลนี้เห็นไหมตัว 61.8% เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่มีการซ้อนทับกันของด่านฟิโบนัชชีแล้วก็ตัวจุด swing point จึงทำให้เพิ่มอะไรเพิ่มน้ำหนักเพิ่ม credit score ทำให้จุดกลับตัวตรงนี้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เราจึงใช้เป็นจุดที่เรียกว่าอาจจะวาง pending เอาไว้ดักกลับตัวได้เลยเพื่อเป็น discount ของราคาเวลาที่เราเห็นเป็น up trend แล้วเราอยากจะเทรด up trend บ้างเนี่ยเราไม่ควรที่จะไป buy จากแถวนี้เลยนะครับนะไม่ควรที่จะไป buy แถวนี้เลย buy แบบนี้เลยก็คืออาจจะเป็นเมาเลยอาจจะติดดอยเลยเพราะว่าราคาก็จะลงมาที่ fair value หรือว่าตัว discount price นะครับราคาอาจจะลงมาเรื่อยๆจนถึงตัว 60.8 นะครับแล้วก็ทำ pattern นะครับอาจจะเป็น pattern SMC QM นะครับหรือว่าทำอีก pattern นึงก่อนที่จะ shoot up ขึ้นไป ประมาณนี้นะครับก็คือจะเป็นวิธีในการเลือกด่านฟิโบนะทีนี้ เรามาดูในฝั่งถ้าเป็นขาลงกันเหมือนกันนะถ้าสำหรับถ้าเป็นฝั่งในขาลงเนี่ยเราจะเริ่มจับฟิโบโดยที่สลับทางกันนะครับกดจุด A ไปที่ข้างบนนะครับแล้วก็กดจุด B ไปที่ข้างล่างจุด A เนี่ยก็คือจะเป็น 100% เสมอนะก็คือตรงนี้ก็จะเป็น 100% นะครับแล้วก็ตรงนี้ราคาต้องเป็นนี้ก่อนสักนิดนึงนะแล้วค่อยกางจุด B นะครับจะได้ไม่ต้องขยับบ่อยเนาะทีนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเราก็จะเจอ ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ 38.2 นะ ตรงนี้เราก็จะได้ 50% นะครับ เหมือนไหมเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ 50 นะ แล้วก็ 61.8 นะครับแล้วก็ 78.6 ทีนี้เวลาที่เราดูเนี่ยเราก็ดูไอ้ตัวที่มันซ้อนทับนะครับ ตัวที่มันซ้อนทับกันกับสวิงนะซึ่งเราเจอจุดที่มันซ้อนทับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสี ก็คือจุดนี้เนาะเห็นไหมเพราะว่ามีจุดนี้ที่มาซ้อนทับเลยนะครับหรือว่าอาจจะเป็น 50 เท่ากับว่าไอ้ตรงนี้ก็ใช้ได้ 2 ด่าน แต่ว่าเราก็เล่นด่านที่กำลังจะไปถึงก่อนนะครับ เพราะด่าน 50 มันยังเป็น สถานีที่ไม่ใช่สถานีต่อไป สถานีต่อไปของเขาที่เขาจะต้องไปเจอนั่นคืออะไรครับ ก็คือด่าน 38.2 เพราะฉะนั้นเราจะรอให้ราคาขึ้นไปถึงก่อน โดยที่บางคนเนี่ยอาจจะใช้กฎของการ pending order อย่างที่ผมสอนใน FHM อาจจะเขาจะจับ swing extension แถวๆนี้นะครับ เพื่อที่จะไปซ้อนทับกันข้างบนอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเป็นระดับ beginner ก่อนนะครับ ก็คือจะรอให้ราคาขึ้นไปถึงจริง ๆ แล้วเกิด pattern เกิดขึ้นอ่ะเรียกว่าอาจจะเป็น reversal pattern pattern กลับตัวต่างๆสิ่งที่เจอบ่อยๆ ก็คืออาจจะเป็น ตัว SMC นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น harmonic pattern ที่เกิดขึ้นในนั้น หรือว่าอาจจะเป็นตัว candlestick pattern นะครับที่เป็นแท่งเทียนนั่นแหละ เป็นชุดของแท่งเทียนกับตัว harami engulfing นะครับ หรือว่า reversal bar engulfing อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ย confirm จุด แนวรับแนวต้านได้ด้วย Fibonacci retracement แบบง่ายๆนะครับ โอเค ใครที่มาดูถึงตรงนี้แล้วนะครับ หากใครที่สนใจนะ ตัวคอร์สเรียนตรงเนี้ยผมได้ทำออกมาเป็น เวอร์ชั่นแบบจริงจังมากกว่านี้นะครับก็คือตัวคอร์ส FHM หรือว่า Fibo Hook Money นะครับ ก็คือเป็นคอร์สที่สามารถเรียนฟรีได้เลย ในคอร์สเนี่ยจะให้อะไรบ้างนะครับ จะให้อยู่ 3 อย่างก็คือ FHM EA ก็คือเราจะได้ EA ช่วยในการจับ Fibonacci ไปให้ 2 ครับ ก็คือเป็นคอร์สสอนให้เข้าเทรดแบบปลายไส้แท่งเทียนแบบยั่งยืนนะ แล้วก็มีกลุ่ม Telegram นะ TG ก็คือ Telegram สำหรับที่ผมเนี่ยจะแชร์ Signal Trade ให้ทุกวันนะครับ ถ้าใครที่สนใจแล้วอยากเรียนนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ให้พิมพ์คำว่า FHM เข้ามาที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยนะครับ ช่วยพิมพ์คำว่า FHM ที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยแล้วเจอกันในกลุ่ม Telegram ครับ